พาไปใช้ชีวิตสงบๆอยู่ชะอำ บั้นปลายวัย เจ็ดสิบห้า จารุวรรณ ปัญโญภาส อดีตดารารุ่นใหญ่หลังลาจอ เชื่อว่าแฟนๆละครไทยคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างแล้ว สำหรับแม่แมว จารุวรรณ ปัญโญภาส ในอดีตเป็นถึงดาราดัง จนกระทั่งในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ก็ห่างหายไปจากวงการบันเทิง นอกจากนี้แม่แมว จารุวรรณ ปัญโญภาส ยังเป็นแม่แท้ๆของหมิว ลลิตา ปัญโญภาส หนึ่งในอดีตนางเอกและนักแสดงชื่อดังของไทย ที่ยังคงปรากฏกายโชว์ฝีมือการแสดงผ่านละครหลายเรื่องให้แฟนๆรุ่นใหญ่รุ่นเล็กได้ดูอยู่โดยปัจจุบันแม่แมวและหมิวได้ก่อตั้งกิจการโรงแรมหรูอยู่ที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรี และหากว่างเว้นจากการทำงานในวงการบันเทิง ก็จะหอบครอบครัวไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่นั่น หากใครได้มีโอกาสก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ที่โรงแรม วีรันดารีสอร์ท รวมไปถึงร้านเบเกอรี่อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้แหม่มแคทลียาดารารุ่นราวคราวเดียวกับหมิว ลลิตา ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยือนพร้อมกับเผยว่าเมื่อคุณลลิตาเปิดร้านเบเกอรี่และโรงแรมสุดน่ารักแถวชะอำ แฟนคลับอย่างเราก็ต้องตามมาอุดหนุนนะคะ ขนมคุณเขาอร่อยมากทุกชนิด รับประกันโดยคุณหมีผู้มีจิตวิญญาณและทักษะการทำขนมแบบมหัศจรรย์ ขอแนะนำทุกคนให้แวะมานะคะ สถานที่น่ารักเก๋มาก ขนมอร่อยเหาะ ที่สำคัญเจ้าของและเชฟมิชลินน่ารักสุดกำลังค่ะนอกจากนี้ทางด้านชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวของแม่แมว จารุวรรณ ปัญโญภาสนั้น แจ้งเกิดมาจากเวทีประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสิบ หลังลงจากเวทีเธอก็ได้ผันตัวเองเข้าสู่วงการบันเทิง กลายเป็นนักแสดงมากฝีมือ จนมีผลงานมากมายทั้งภาพยนตร์และละครทีวี จนกระทั่งแต่งงานอยู่กินกับโกวิทโชติรส จนมีทายาทลูกสาวคนเดียวอย่างหมิว ลลิตา แต่แล้วก็ได้แยกทางกันในที่สุดนอกจากนี้หมิว ลลิตายังมีโซ่ทองคล้องใจมาเป็นหลานชายคนโปรด กับคุณยายแมว จารุวรรณ ปัญโญภาสถึงสองคนนั่นคือน้องแพงตอนและน้องอีตัน สองหลานชายคนโปรดที่ในปัจจุบันก็ฉายแววหล่อเตรียมเข้าวงการบันเทิงเหมือนคุณแม่และคุณยาย ในฐานะนายแบบอีกด้วย